เข็มทิศพยากรณ์จะชี้แนะคุณอย่างไร รู้ก่อนใคร ชาวลัคนา 12 ราศี ในเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนสิงหาคม สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนสิงหาคมนี้ ในช่วงนี้อยากจะบอกว่าชาวลัคนาราศีกันย์ค่อนข้างจะมีความเข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวอย่างมาก หากชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใด ทำงานเกี่ยวกับงานราชการงานต่างประเทศหรือเป็นงานต่างถิ่นต่างแดนจะประสบความสำเร็จอย่างคาดไม่ถึง จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี ทำอะไรก็แล้วแต่จะรู้สึกว่าราบรื่นมีคนคอยช่วยเหลือไปซะทั้งหมด ในช่วงนี้การงานของคุณจะสำเร็จได้ด้วยความมั่นคงมั่นใจและความเก่งกล้าและสติปัญญาของคุณค่อนข้างมาก แต่หากทั้งนี้คุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับญาติมิตรพี่น้องที่อาจจะมาขอความช่วยเหลือหรือขอความเมตตากับคุณบ้างเป็นบางครั้งบางคราว คุณอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการเสียเงินเสียทองหรือทรัพย์สินหลักฐานบ้านช่องเกิดการเสียหายที่จะต้องซ่อมแซมก็อาจเป็นไปได้ ดังนั้นอยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องนี้พอสมควร สำหรับในเรื่องของบุตรหลานบริวารของคุณช่วงนี้จะสร้างความสุขให้กับคุณได้อย่างชื่นมื่นเลยทีเดียว สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ช่วงนี้บริวารของคุณจะคอยสนับสนุนในเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดีก็ขอให้คุณทำงานกันเป็นทีมจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ปัญหาต่างๆจะมีบางคนเท่านั้นที่บริวารของคุณอาจจะดื้อแพ่งสักเล็กน้อยแต่ก็ไม่เป็นปัญหาใหญ่สำหรับคุณเนื่องมาจากว่าช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันย์ค่อนข้างจะมีบุญบารมีมีความเด็ดเดี่ยวในเรื่องของการทำงานมีความเด็ดขาดเป็นนักปกครองที่ดีจะคอยแก้ไขปัญหากับบริวารที่มีปัญหาได้อย่างไม่ยากเย็นซึ่งอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆซึ่งคุณจะสามารถฝ่าฟันและแก้ไขปัญหาไปได้อย่างแน่นอน ในเรื่องของความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้จะมีการปรึกษาหารือหรือมีการวางแผนเกี่ยวกับอนาคตและความมั่นคงให้กับครอบครัวได้ดีเป็นอย่างมาก จะมีการเอาอกเอาใจใส่กันมากเป็นพิเศษจะมีความสุขสดชื่นสมหวังอาจจะมีการพักผ่อนเที่ยวเตะนัดสังสรรค์เปลี่ยนสถานที่สร้างความโรแมนติกให้กับคุณและคู่ของคุณได้เป็นอย่างมากคนโสดก็จะมีคนให้ความสนใจคุณมากเป็นพิเศษอาจจะมีคนมาพะเนาพะนอเอาใจคุณหรือสร้างความหวังให้กับคุณค่อนข้างมากเลยทีเดียว ช่วงนี้คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของกล้ามเนื้อข้อต่อหรือการปวดเมื่อยแม้กระทั่งในเรื่องของการหลับนอนที่คุณอาจจะไม่ค่อยได้หลับนอนเพราะมัวแต่ทำงานหรือเที่ยวเตะมากเกินไปช่วงนี้เป็นพิเศษเท่านั้นเอง ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อย เกี่ยวเรื่องของการทำงาน อาจจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันและใช้พละกำลังและใช้สติปัญญาและสมองมาก แต่ก็ขอให้คุณลงมือทำไปเถอะ เชื่อได้ว่าสิ่งต่างๆนั้นในช่วง3เดือนนี้ คุณจะฝ่าฟันและประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณลงมือลงแรงไปจะไม่เสียเปล่าเลยทีเดียว ความคิดสติปัญญาของคุณจะสามารถวางแผนการดำเนินงานต่างๆได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน การงานของคุณต่างๆ หากคุณดำเนินการอย่างแผนที่คุณตั้งใจและวางเป้าหมายเอาไว้ คุณจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก เพียงแค่ว่าอย่างลังเลและช้าจนเกินไป ช่วงนี้คุณอาจจะมีชื่อเสียงเข้ามาอย่างคาดไม่ถึง อาจจะได้รับการยอมรับกับผลงานต่างๆที่ผ่านมา แต่ต้องระมัดระวัง หากเด่นเกินไปก็จะมีคนคอยแทงข้างหลังหรือติฉินนินทาคุณก็อาจเป็นไปได้ ดังนั้นหากคุณรู้อย่างนี้แล้ว คุณก็ควรที่จะทำเป็นลักษณะหูทวนลม ไม่เอาเรื่องเล็กๆน้อยมาใส่ใจให้เป็นที่รำคาญใจ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ เพียงแต่ระมัดระวังอย่าให้ใครมาตัดแข้งตัดขาหรือมากลั่นแกล้งคุณได้แค่นั้นเอง โดยภาพสรุป เข็มทิศพยากรณ์ก็อยากจะชี้แนะคุณว่า ช่วงนี้หากคุณมีความตั้งใจ มีความปรารถนาแรงกล้าที่จะไปในทิศทางใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน การเงินและความรัก คุณเดินหน้าไปอย่างไม่ลังเล และตัดสินใจที่จะเดินหน้าไปอย่างด้วยความมั่นคงและสติปัญญาและความคิดอย่างรอบคอบของคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างในช่วง3เดือนนี้ก็จะประสบความสำเร็จ ปัญหาอุปสรรคอาจจะมีบ้าง หากคุณไม่ใจอ่อน หรือทำเรื่องเล็กให้มันเล็กลงไปอีก อย่าให้ทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ คู่ครองของคุณก็จะคอยให้ความสนับสนุนให้กำลังใจคุณ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยแค่นั้นเอง เมื่อคุณรู้ภาพรวมทั้งหมดนี้แล้ว หากคุณทำใจได้และปฏิบัติได้ อย่างที่คุณได้ตั้งเป้าหมายไว้มุ่งหวัง หรือเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณ คุณมองที่เป้าหมายเป็นหลัก สิ่งต่างๆนานาก็จะกลายเป็นเรื่องเล็ก และคุณก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน อย่างที่คุณปรารถนาอย่างไม่ยากเย็น ขอเน้นย้ำว่าการทำงานหรือการเดินทางต่างๆนานา ด้วยช่วงนี้คุณมีวาทศิลป์ที่ดีมากเป็นพิเศษ ขอให้คุณพยายามสร้าง connection พูดจาหรือ พบปะผู้คนให้มากหน้าหลายตาเข้าไว้ จะสร้างเสริมหรือส่งเสริมให้คุณเจริญก้าวหน้าเพิ่มเติมในทุกๆด้าน อย่างที่คุณคาดไม่ถึงว่าจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณเลยทีเดียว